Rui, <sí> ดูดข <ider> ้าีะังน้อยฉันไม่สนใจการทีน้องคนตัวดยนะพอมาอานีนะฉันไปค่หนไี่ดีไไหนดีนาเลไม่โง่อยนะเพราะว่าฉันไม่โจรอะไรก็ได้พูดได้ที่น่ะถ้าพูดไม่ข้าหูฉันฉันอาจจะมาดคอได้ทำอะไรอ่ะเจเลยเจเลยไม่เไรเลย่ีงหรอฉันไปตอแไปหนไปไหน ว่าากลับเออให้ระเอกนักเอกเขาเล่นสองไปตายนาจะตายด้ไงเอาไปหนีต้งัแรงนี่เขาสองเอาไม่ต้องพูดเลยนะทำไมพูดไมได้หยุดเลยมเงมา้ใครจับมากมาวิ่งกูมาแกพวกนี้กูจะจับไม่ะไโดนอะไ ทุบปากเฮ้ะแกบอกว่าแกเป็นตัวงั้นเหรอใช่ฉันเป็นตัวงแล้วแกคาดอินเน่ยตัดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไม่ฉันแค่ต้องการเพราะว่าฉันติดตรงฉันจะทำอะไรได้ล่ะไปนิดที่ฉันต้องการคือสร้อยเส้นนี้ท่างไม่ให้เหรอ้าจะไานให้ยังไง่าล้วถ้าหาว่าฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปที่น้องในต้องตรงฉันคงจะสุขสบายไปอนกนเดี๋่วมันแตกต้อก่อนฉันนะแล้วก็ตันหูเชร ทำไมแตะไม่ได้เหรอฮยแ่ะไม่ได้อะไรอะไรกูยังไม่โดนอะไรเลยกูหลับกูหลับกูหลับกูหลัไม่จับหรอยังีบม,ม,ม,มือมึงอ่ะยังไม่รู้เลยนะว่าดอกก็นวลแค่ไ <c ười> ตอไปเฮ้ตายลมัวใจรวที่ำไมอ่ะจะทำอะไรก็ได้อยู่แล้วไยด่ดูด้รางหน้าตาเลยทหน,หน้าหวานนี่ก็ผัดหนีโคนแล้วฉันเข้าโคตรแล้่อเลยไหมอย่าอย่าอย่าอยาอย่าอย่าหยุดตับรู้สึกไหมตับหน้าตาเธอก็ไม่แย่เล ก็เพราแย่มากับมึงเนี่ยคิดดี่ดไถ้าอย่างนั้นพูดตัวเสือดาวอย่าเลยคิดทำอะไรปลุนสว่านเพื่อไม่รอดหรอกแม่บอกเลย เล่นนินมาตีรวนมาพูดกวนแก่ใจจะถีกสภาพาให้เป็นผี อยได้อไ้ย่ไดย้ยออยอ้อย่าได้อยาย่าได้อได้อย่าย่า่้้ย่าไ้อได้อไ้ย่ด้ย mm-hmm หรอนะเป็นราชธิดาจริงเหรอทำมูลบางตรงนั้นไม่ดีเหรอนี่ๆหนูได้